สบายดีสวัสดีทุกคนมื้อนี้ก็พบกับช่องดีมนะสาวน้อยลองสารมื้อนี้น้องดีมเนาะก็สิไปสัมภาษณ์น้องกุ๊กกิ๊กซึ่งน้องกุ๊กกิ๊กหันหาแต่กลับมาจากเวียงจันทน์เนาะเนาะ
แม่น
ซึ่งก็น้องดีมก็เห็นกุ๊กกิ๊กโพสต์ลงเฟซโพสต์ลงหยังก็เป็นตาคักเนาะก็น้องดีมก็สิไปถามความรู้สึกว่าไปมาจากเวียงได้ไปลิ้นไสแด่คักบ่เนาะ
แม่น
ไปฉันไปกันเลยทุกคน
<laughs> ขับมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ
มอเตอร์ไซค์นี่ติด เกือบลง
นี่ทุกคนหนทางที่จะไปบ้านพี่กุ๊กกิ๊กนะคะ นี่ นี่ทุกคนกลับมาฮอดเฮือนได้กิ๊กแล้วนะทุกคน
โอ้ประตูเฮ็ดเฮ็ดใส่งานแล้วเนาะ
ตู
นี่ถ่ายอย่างเลย
นี่ทุกคนพี่กุ๊กกิ๊กทายฉันเลย
แม่ อันนี้มันเฮ็ดไหนยังเฮ็ดเหือนอ่ะเนาะ
โอ้โหดิ โอ้แต่ว่าเรามาสัมภาษณ์ได้กิ๊กไปทุกคน มากินเลย ให้
นี่ก็มาฮอดเหือนน้องกุ๊กกิ๊กแล้วเนาะนี่ถ่ายอยู่วันนี้เลย
<laughs> แบบบรินัดนะทุกคน
ถ่ายจะมาฮอดเหรอ
สบายดีทุกคนกินบะขนม
ลงมาเลย
เข้าห้องกับขนมขี้แมว
หนูมีแมว
เออ อันขนมขี้แมวนั่นก็เคยกินตั้งแต่โดน
เออเป็นแบบ เลย
เหนียวเหนียวเนาะ
แบบของอ่างของสั่งเงินหน่อยเนาะก็ปวด
มากิน พากันขโมยขนมพี่กุ๊กกิ๊กกินแล้วนะทุกคน
มันมีเสือบางเวียงอีก
ไปเล่นวังเวียงมาเมื่อวานนี้ ไปทางด้วนด้วนแท้ๆเลยทุกคน
ไม่วะ
ด้วนจนเจ้าเลย อันแบบ ถ้ามีคุ้มทางหน้าก็คือตาย
เอารถอันพี่น้องไปวะหรือว่าขี่รถไฟไป
อืมรถพี่น้องไป
อืม
รถไฟมาสิจองปีเต็มมือหนึ่ง
มื้อนึงเนาะแล้วก็ไปพนัดแล้วค่อยไป
อืม มันเดิน
ตัวไฟตัวก็ได้เห็นรถไฟวะใหญ่บ่
แต่ง่ายเงาอยู่เลย
อืมอยากเห็นไว้เนาะ
อ่าน ก่อนสิไปอ่ะ ฮอดวังเวียงมันสิเป็นอุโมงค์หนึ่งทุกคน เป็นอุโมงค์ไปเบิ่งที่ซองกุกกิ๊กได้เนาะ
แม่ไปดูชอบ
เป็นอุโมงค์อะ <coughs> แบบอุโมงค์แบบนี้กว้างกว้างแบบมืดตึ๊บเลยล่ะ
นั่นวะ
คือพี่สิจกคอเลย
แล้วเห็นหุ่งห่างไปได้อยู่ได้สัน
ไตไฟเนาะ
อืมแบบมันมันซอดเด้
อืมซอด
มันเจาะหูแบบนี้
เจาะแล้วก็ซอดไปเขาไว้ใต้ไฟทางไหน
มันกาบ่ม่วนแหละไตไฟ
เนาะเกือบบ่ได้อันลุ้นนี่ยังเนาะ
อ่ะ เอาตีมาทิศนี้ว่าสิไปคือบ่ไป
ยังซอกเงินน้ำมันรถอยู่ <laughs> เออกิ๊กอันไปพ่นตัวตัวได้ไปลิ้นใส่แด
คิดก่อน ไปวังเวียง ไปวังเวียงสามมอง แล้วก็
อืม
ไปเบิ่งรถไฟ แล้วก็ไป อ่านไปอันเดอวะวัดหยังวะ
วัดเชียงควร
เออ วัดเชียงควรมืดบ่เออมืดประมาณนี้แหละทุกคน
อืม
ว่าเสียงควรงามบ่
อืม ขึ้นไปทำ
มีถ้ำอยู่มีถ้ำอยู่นะ
อืม เอาตัวบ่ได้เบิ่งคลิปเขาอ่ะ ตัวเป็นอุโมงค์ปากนะ
เบิ่งอยู่ เห็นเห็นอยู่แบบอืมเห็นตัวไปถ่ายอ่ะ
เออ แม่นเป็นอุโมงค์ปากขึ้นไปทุกคนแบบไปซ่านใต้ดินทนั้นรอที่สุดเลย
มันเป็นหน่วยโลกว่ะ
แบบ อืมมันเป็นยักษ์อสุรกายหั้นนะ
หนักหนัก
มันเป็นปากว่ะ
อืม
ปากแม่นทางเข้า
อืมกลมเขาอันแบบมันทางกองนะเป็นเป็นกระดูกแล้วก็เป็นอันแบบพวกที่ตกนรกหั้นนะป้าโคตรร้อนแบบ
เป็นสั้นเป็นสั้นเนาะ
อันมันมันเสียวสันหลังหั้นนะเพิ่นว่าแบบอันวัดอันวัดเสียงขวัญหั้นนะทุกคนน้ำ
อืม
น้ำบ่ท่วมเนาะเพราะว่าเพิ่นว่ามันศักดิ์สิทธิ์แฮงเนาะทุกคน
แม่นว่าน้ำบ่ท่วม
อืมศักดิ์สิทธิ์กุ๊กกิ๊กก็คิดว่าศักดิ์สิทธิ์ได้ทุกคน จนล่อนเข้าไปแบบจนแบบ
แม่นแม่น
คือมีคนย่างนำล่างนี้นะ
ยังอยู่มั้ง
มีหลายชั้น มีสามสี่ชั้น
มีสามสามสามสี่ชั้นสี่ชั้นมันถึงสุดเนาะถึงบันที
กองก็มี
อืมแต่กองเขาเขาขึ้นลงไปบ่ได้
เฮ้ย
เขาไปโดนแล้วเนาะ
อืม มีต้นงิ้วบ่
มี
นี่
อืม
ต้นงิ้วหนามหมากัดฮะ
อืม
อืมเห็นอยู่
แล้วก็ปีนฮะคักทุกคนแหล่งท่องเที่ยวแถวนี้ อันบ่คักที่สุดคักที่สุดแม่นนั่นไปวังเวียงหั่นไปมองน้ำที่กุกกิ๊กอาบ
บ่ได้
แต่กุกกิ๊กยังไม่ได้เอาคลิปลงเทื่อเนาะมองกุกกิ๊กอาบน้ำนะคักคักทุกคนแบบ
อืม เห็นอยู่แบบตัวท้ายลงเฟซเนาะ
อืมอันแบบ
กวางกวาง
โดดลงไปแล้วป่ายุมเมาอยู่ป่าบ่เคยไล่อื้อป่าบ่เคยไล่ตอนป่า
มีปลา ปลาเป็นตะคักเว้ยอยากไปไว้เนาะ
โดดแต่ถึงลงมาตัว
แพ้ เลิกบ่น้ำ
อื้อเบารถเบารถบ้าเอ้ยน่ะขึ้นแต่ถึงจนสุดปลายแล้วนะโดดลงมาตีนยังบ่ถึง
อืม ปลา
เขาโดดยังเสี้ยวตีน
แบบแบบเป็นสะพานว่ะสะพานแล้วโดดลง
อืมมันเป็นแบบต้นไม้นะคือน้ำสารเขาเนี่ยนะ
เออเขาเขาปลูกต้นไม้แถวนั้น
อืม
อืมแต่ว่ามันเป็นอันง่ายๆมันมีสลิงแอ่นลงมาแล้วตกลงมา
อืม
อยากไปไว้
สบายดีวังเวียง <laughs> เห็นตัวท้ายลงเฟซงามงามทางเข้าวังเวียงเนาะเป็นป้ายก็ดิไปลิ้นหันแต่ว่าบ่ได้คักที่สุดแล้วก็ถูกใจที่สุดตัวบอนที่ตัวไป
อืม ที่สุดแกที่สุดอ่ะโอ้ก็มีไล่มองเด้
อืม <laughs> แบบถูกใจที่สุดนะ
นึ่งก็วังเวียงเลยฮะแลมมองกูกิ๊กอาบน้ำเลยอะ
อืม
คักคัก
อยู่แถวเด้อกิ
น้ำคือสิเย็นดีเนาะเบิ่งหันท้ายลงหัน
อืม ปู่คำ
ภูคำ
อืม
อันนี้คือบ่จับกล้องโดนลงไปเลย
สักวันเราต้องได้ไปได้ <laughs> หวังไว้ก่อนละ
แบบ
นั่น
คุณคุณไปแล้วถ่ายคลิปมันบ่เห็นแบบเห็นน้อยๆนะทุกคนว่าบ่สูงตัวเจ็บหน้าเอิงมาแปะ
อืม ว่าอัน
แบบทุกคนกุ๊กกิ๊กขนาดตั้งเอสแบบนี้ลงขนาดโบเทิงขี้ดินเบ้ารถเอสก็ยังโบเทิงขี้ดินอีก
นั่นนะ
อืม
แบบตัวแบบจับกล้องแล้วโดดเลยวะหรือว่าตั้งท่า
น้องฮู้ก็เป็นอย่างกับเจ้าคือเห็ดเลิกย่านแบบเฮาโดดสูงแล้วแบบหัวเฮาตับเติง
บ่กล้าเนาะ
มันเป็นป่าป่าที่แบบหลายๆโตมันใหญ่
เว้าหลายเขาอยากไปนะ
หญ้าประมาณซ้ำนี้แหละ
บ้าไอ้เก๊คือบ่อุ้มมาปิ้งจักโต
เนาะ
ซ้ำนี้เด้ และมีสีทองแน่สองตัว
อืม
ป้าปลาสีทอง
เอออดิมบ้านเฮาไปเฮาไปลักเอามาปิ้งเนาะ
โอ้ยได้ไปกันได้
เฮ้ย เอามาขายสีทองได้ดีนะ
แต่ว่ามันกับบอกคักเอ้ยทำปูปูปูคำนะทุกคนปูคำนะ
คำ
ปูและปูและกับปูนะ
ปูคำ
อืม
อืม
ปูคำนั่นแหละขึ้นไปมันจะมีถ้ำอันหนึ่ง บอกงามแบบ หินย่อนลง
ป้ามีหินหินย่อนย่อนลงเหรอ
อืมแต่ขึ้นไปบ่ฮอดเมื่อยก่อน ถ้ามีสลิงขี่สลิงขึ้นไปเลยเพราะว่า
อืม
พระเจ้าเอสสลิงเนาะแต่ว่าบ่ขี่เนาะย้านมันแบบย้านมัน
ขาด
ลูดมันขาด มันเก่า
สลิงนี่เก้าแล้ววะ
อืม
อืม อันเพิ่นเอาเหล็กมาเฮ็ดเนาะสลิงเนาะ
อืม
เอาเหล็กแล้วก็ขึ้นไป
ก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะทุกคน
ปลอดภัยไว้ก่อน
มันแบบขั้นใดขึ้นไปถ้ำมันสิมืดมิดเลยเจ็บนิด
อันกิ๊กกิ๊กได้ไปนั่งอยู่ถึงรถไฟบ่เพื่อนให้ขึ้นไปบ่
อืมเพิ่งมาให้เขาเลี้ยวเฮ็ดเรื่อย
เดี๋ยวเห็นสิเนาะมีแต่เบิ่งบ่ได้ขึ้น
แบบ ยานกับเจ้าแบบ
ๆเขาเช้ากว่าโควิดเลย
ว่า
อ๋อกดโควิดเนาะ
เฮาย่านเฮาบ่ผ่านเอาบ่แม่นเนาะบ่แม่นแบบอีแม่บอกว่าย่านเสียเวลาอันในหม้อหั่นน่ะเลยบ่เข้าไปหั่นนะ
อืม ว่าเข้าไปก็ลงมาเนาะบ่ได้ไป
อืม อันแบบเพิ่นแย่หูดังเขาก็สิเป็นไข้นะเพิ่นว่าเฮาสิแฮงเป็นโควิดอีก
บ่กิ๊ก
อัน
กิ๊กอันมีบุญว่ายังได้เห็นเฮายังเฮาก็ยังบ่ได้เห็นยังบ่ได้ไปขี่
อัน อันแบบจูอาเป้งเพิ่นว่าอาทิตย์หน้าเพิ่นสิไปขี่รถไฟอยากไปได้มื้อวันศุกร์
อัน เนาะ อืมอยากไปเนาะ
อืม
แต่เดี๋ยวทอนเงินก่อน
อืม
<laughs> ตอนนี้ยังบ่มีงบเนาะสิไปขี่ก่อน
เอาให้เกิดไปสุดละ
ยัน เอาไทเกอร์ไปหาแม่ดิ
เอามันนะ
กิ๊กไปนอนเฮือนพี่น้องก่อนเนาะ
อืม
มื้อนั้นยังเห็นอันเฮ็ดวันเกิดพี่น้องเฮ็ดให้เหรอเค้กงามงาม
อืมเป็น เอฟซีเฮ็ดให้
อืม เอฟ ซี จะปิดฮ้านก็ได้เห็น <laughs> เนาะ
แซ่บ
แซ่บ
อืม
ไอ้กิ๊กคือโบอันส่วนน้องแน่
กิ๊กอันขับรถไปหันด่วนบอกก่อนฮอด
และ
ฮอดเวียง
เออแบบขี่ทางด่วนไปลิ้นหั้นนะ
บ่ฮอดชั่วโมง
แม่นไป
เฮ็ดเอาเด้อค่อยว่าทางด่วน
เอาแบบบ่มีรถหลายเนาะแล้วก็ขับ
เพิ่นกายแบบเอ็ดตะนางตันเมื่อละบ่ให้สัตว์อันเหนือแล่นตันนามีแต่รถใหญ่อย่างเดียวบ่ให้มีรถจักร
เออมันว่ามี
เฮ้
ปิ้วเออ
รถใหญ่
เขาบ่ย้านตำกันเนาะ <laughs>
มีรถต่ำกันไล่เด้อทุกคนกองอยู่แถวนอก
ป้ารถมีกล่องน่ะ
หกเจ็ดคันพู้นแหละ แบบอยู่นี่นะอยู่แคมหัวพุ่นนะ
อืม
บักหลายๆ ทาง
กิ๊กมื้อหน้าไปเอามาแปลงขี่
อืม มีรถไล่ได้งามอีกได้น่ะมีแต่คันงามๆเออเพิ่นขับไวแฮงเพิ่นเลยตำท้ายกัน
<laughs> แม่นบ่ ว้า บ่เอาเลยมันบ่หั่นนะจำแล้วป้าเลย
อืม ทางด่วนทางกูคิดคิดว่าเขาเจ้าน่าจะหมดเงินหลายหลายสะพานอันที่แบบสะพานรถขี่กายทางเทิงเทิงหัวนี่นะ
อืม
มีเซาเอ็ดสะพานเนาะ
ว้าสิบเอ็ดสะพานพุ่นน่ะ
อืม
เป็นเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไป
อืมแบบขี่รถใหญ่ขี่ทางเทิงแล้วเขาขี่ทางก้องกันนะ มีเซาเอ็ดสะพานมันบ่มีโหนนแบบกูกิ๊กไข่น้ำน้ำมันเต็มตุกหั้นนะไข่น้ำน้ำก็บ่ยังบ่เฮีย
เออ บ่เฮียสินะ
เออ
แบบเลียดๆไปเนาะ
แบบโค้งกะ ขี่จิ้วโค้งกะแยกซำนี้แล้วก็ไปต่อ
อู้ มือ
ปะ
ลองมื้อหน้า
ปะไปเบิ่ง <laughs> อ่านกูกิ๊กหันน่ะเห็นทำหันน่ะทุกคนกูกิ๊กบอกว่าเอารถขี่โค้งไปโค้งมาอยู่นี่ก่อน
เป็นหยังย้าน
<laughs> มันม่วนเด้
ม่วนเหรอ
อืม
เข้าไปแล้วม่วน
อืม คักๆชู
อืม มื้อหน้าก็ลองเฮ็ดเลยกิ๊กสมมุติปากทำกับขี้โอ่งเข้าโอ่งออก
จอดรถบ่ได้ก็
เอาให้เดี๋ยวจอดบ่ได้
มันด่วน
อืม
จอดไม่ได้
ถ้าจอดแล้วมีแต่ข้างหลังแล้วต่ำเลยเนาะ
บ่เขาเจ้าสิมาหา
เอามาหาเฮ็ดหยัง
เอาเพราะว่าแบบทุกคนกล้องวงจรปิดเขาเจ้าขนาดติดทุกมุม
อืม
ทุกเซาทุกเซาทุกเซาไปเลย เขาเจ้าฮู้
แบบว่าถ้าเฮาเฮ็ดหยังนี่ก็เห็นหมดเลย
อืม ตีกันแบบอันทางด่วนเขาเจ้าขนาดทุกคนแบบตำกันปุ๊บรถแล้วก็มาเลยรถมาเลย
อืมมาเก็บเก็บเก็บเอาเลยเนาะ
อืม
เก็บเอาหยังเก็บเอารถหรือเก็บเอาคน
เก็บเอาคนไปรถรถไฟหันวะ
อืมรถอ่านเพิ่นไทยแลนด์แต่ลอยขึ้นไปเด้อ
อ้าวลอยขึ้นไป
รถใหญ่อืมลอยขึ้นไป
อืม
ทางด่วน
อันร้อยคันคืออันซูเปอร์ร้อย
บ่แบบเล็งฮอตลอยนะ
ป้าเล่นละลอย
ว้าเร่งร้อยพุ่นน่ะจำร้อยเลย
เออไก่อันบ่รถขับหันแม่นลอยลอยสาว
ว้า
ไอ้กิ๊กทาแม่นหางโคตรบื้นปิว
อย่า อย่าอย่าเอาคลิปลงเด้อมานั้นสิไปเบิ่งว่าว่าสิขับไวหรือว่าขับส่ำใดมื้อแลงเนาะ
มือแรงมือแรง
เกี่ยมเบิ่ง <laughs> มื้อแลง
ทำแบบโอ๊ยคักเว้ยนี่
ทำ มึงมึงมึง
ตัวใดเด้อตัวใดเด้เนาะ
คักทุกคน รอติดตามคลิปน้องกุ๊กกิ๊กน้องดีมกระท่าเบิ่งว่าสิคักส่ำใด
ยังบ่เต็มเลยดิภาพยังบ่เต็ม
แม่น
จนแบบชิว
แม่นว่า
อันแบบเฮาถ่ายอยู่กองน่ะ ภาพมันบ่ไหวบ่ไหวบัดโตจริงหั้นนะทุกคนแบบเออบินได้พุ่นนะทุกคน
เนาะ
โดดลงอันเข้าเจ้าอันตำรวจเข้าเจ้ามีกฎได้เข้าเจ้าแบบบ่ให้อันเฮานั่งทางท้ายกระบะนะ
แม่จะบอกบ่ให้น่ะ
อ้าวก็ตายที่ตกรถตาย
เออแม่นละเนาะแบบไหว
ต้องได้สั่งน้ำหนักรถอีก สั่งน้ำหนักรถกับคนว่าแบบถ้ารถหนักก็ได้เสียเงินหลายถ้ารถเบาก็ได้เสียเงินน้อย
ว้าให้เดี๋ยววันนี้สั่งน้ำหนักเขาเขาเอาอย่างมาสั่ง
เอาก็มีแปนอยู่กองแล้วก็
แล้วเขาขึ้นไป
อืมรถเหยียบอยู่หันเข้ากระหูวัดได้เท่าเดิม อันสร้างน้ำหนักรถกุ๊กกิ๊กกันอะทุกคนขี่ไปมีร้อยห้าเนาะเออเจ็ดร้อยห้าเนาะเจ็ดร้อยห้าสิบ
เออเกือบฮอตพัน
อันเสี่ยงเงินแต่เจ็ดสิบห้าพันกีบเนาะ
อืม
กลับไปกลับ กลับอันแบบไปแล้วกลับมาหันนะเสียแสน
แสนสี่
แสนสี่สิบ
เออแสน
แสนสี่สิบได้เสียตอนไปตอนมาผมได้
อืม
ผู้เขาเจ้าเนาะอันบ้านเขาเจ้าเป็นบ้านเขาแบบบ้านเขานี่แหละแต่แบบอุดมสมบูรณ์ก่อนนี่นะแบบภูเขาเจ้าเป็นตุกตุกตุก
อืม เป็นแบบ
แหลมแหลมอยู่
แหลมๆดี แต่บ้านเขามันแบบหูหนืนใหญ่ๆเนาะ
มันมันคืออยู่เมกาเลยนะภูหันนะทุกคนแบบเห็นแต่ขี้ดิน
แม่น
เป็นแบบคนหินนะนะงามเธอได้มองสิเข้าไปทำปูนะ นำปู
ตะคักตะคัก <laughs> เมาแล้วอยากไปน้องหญิงก็อยากไปอ่ะ
ทุกคน
ใหญ่
น้องได้ยืนมานี่ประมาณเก้านาทีแล้วทุกคน <laughs> แบบปริญญา ไม่เคย
บ่ได้พักผ่อนเลยเด้อ
อ่ะไว้พักผ่อนเลย สรุปรวมๆแบบว่าคักเนาะคักในการ
เออบอสรุปว่าไอ้กิ๊กบริโนอนเนาะทุกคนตาดำด
ขอบตาจนดำจนโป
อันอยู่เหือนบนกระจนแบบเปิดเพลงทุกคืนทุกคืนเลย เกือบสอดแจงนะ
มันว่า
ำเสียงเพิ่นคือเปิด
เอาเพิ่นตอนนั้นไปเพิ่นขึ้นเห็นไหมเด้
อืม
ลาลาบานั้นพอโกกับปุ๊กเฮาเนาะเฮาก็เลยบ่ได้นอน
โอเคทุกคนนี่น้องกิ๊กก็เว้ามาน้องดีมกับน้องด้าก็อึ้งเลยเนาะว่ามันคักสำหรับเนาะวังเวียงก็มีแต่บอนงามๆเนาะ
แม่น
ส่วนหลายกิ๊กไปแต่อันไปฮอดเวียงแล้วไปวังเวียงเลยว่าหรือว่าไปเลาะแถวเวียงก่อนเลาะแถวเวียงก็เนาะหน่อยนึง
อืมแล้วถ้าเวียง อันที่แท้กับบริจาตั้งใจไปได้วังเวียงนะ
นะ
ว่าสิไปเบิกประตูบัดไปเบิกประตูขนาดทุกคน โคตรงามเลย
อืม
แบบเป็นปุจุกเป็นไม้หมดเลยนะ
เราก็เห็นกันดิเป็นแบบประตูใหญ่เป็นโค้งเนาะ โอเคทุกคนน้องดีมกับน้องด้าก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องด้าแต่ต้นจนจบ จบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าให้คลิปต่อไป ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนคักเนาะ <laughs> อยากไปเนาะ